เอาไงดีวะเอาไปทะเล นั่นโดดจริงๆใช่ไหมนะ
ไอ้ปิ่นทะลักนี่หว่า
ไม่ตายหรอกเขาเป็นพระเอก อะไรวะพวกตกกุ้งจะมาช่วยไว้อย่างนั้นเหรอ แล้วฟื้นขึ้นมานั่งบัลลังก์ให้ได้นะ
เฮ้ย คนละเรื่อง
กูไม่เห็นมึง กูเป็นทะเลก่อนฉันจงรักภักดีก่อนฉันเป็นทะลักจะยอมตายไปกับพระองค์ ดีไหมนะ ไม่ได้เฮ้ยบอกฉันอยู่ไอ้พวกนี้ก็มาฆ่ากับฉันหนูนี่จะตามพระองค์ไป ดีไหมนะ ใจมันก็กล้าเลยสิวะ ออกไปทะเล ของฉันจะไปเดี๋ยวนี้
ไปสักทีเหรอ จะไปไม่ไป ตายซะไอ้ปิ่นทะลัก
เสด็จพี่ บัดนี้องค์พินทะเลโดดหน้าผาไปแล้วคุณเจ้าค่ะ